สวัสดีค่ะสองใบเถากินแซ่บค่ะ
สวัสดีครับ
มาจ้าทุกคนวันนี้มากินไส้ตันลวกนำกันแล้วจ้ะกับน้ำจิ้มซีฟู้ดจ้ามาเด้อมาแซ่บๆนำกัน
จวดเลยครับพี่น้องโอ้เล่นอันนี้อันตรายในตัวนี้
<laughs> อันตรายอีกแล้ว
บ่หยาบดอก
มาลองเบิ่ง
มันบอลอันใหญ่ๆนะ อันนี้น่าจะทานอยู่ แต่ก็หั่นท่อนยาวมันสิ บ่คือกันบ่
หลุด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 
อืม พออยู่ครับ แตง
บ่หยาบ
แตงน้ำ บ่กามข้างตัวละ
<laughs> บ่แข็ง แซ่บพอดี
กรอบคือว่านะ มันก็แตงเขากัน
น้ำจิ้มรสเด็ด
มักตดเอาเพิ่น ย่านได้ให้อยู่เด้อ อู้ตอน เผ็ดครับ
น้ำจิ้มแซ่บ
ก็เผ็ดแห้ง
ไส้ตันเสือแซ่บเนาะ
ก็อีกแบบหนึ่งมันก็เป็นแต่เหนียวพะโล้
สีอีกแบบสีมันบ่สีขาวเนี่ยนั่นบ่
แล้วเราก็ซื้อกินนะ
มัน สีบ่งาม
แล้วตัวนั้นน่ะคนก็กินหลายเด้อ
บ่
เพราะฉะนั้นก็พากิน ตัวนั้นมันจะสด ยังอันนี้สดเนี่ยตัวนี้เขาจะไปกินกับไปฟอกบ่
อืม
ฟอกให้มันสะอาดตัว ที่ร้านมันว่า เขาล้างอันนี้โพดนี่แม่นบ่ตัวนี้ กินมันละล้างแบบ ล้างไปฟอกไป นี่แหละ กินคือเก่าน่ะ
อันนี้แสบมากินให้หรอ
อืม
จิ้มราด พริกบ้า
พริกมันใส่เป็นสวนผมเว้ย เฮ็ดอีหลีได้เพิ่น แห้งแสบปากขนาดคนกินเผ็ดนั่นนี่
ใส่ว่ามันปลูกเอง
อืม เหลืออีกถ้วยหนึงอยู่เพิ่น
นานนาน
อืม คน สดหัดแก้วเนี่ย ก็สดบ่ไหว คือจำเลยนะคือตายละ ใส่หน่อยหมดเลย ครับ ค่อยๆ นุ่มละมุน ตักเป็นส่วนเอาได้ไหน เอาหลวงมันสิมีน้ำอยู่เนาะ มันสิ ผมน้ำมันจักหน่อย อืม
แซ่บ
คำนี้ก็แซ่บคำนี้ก็แซ่บ เดี๋ยวนี้เริ่มแซ่บแล้ว แซ่บท้องแล้ว
แซ่บไปแซ่บมาแซ่บ
อืม
ก็บ่เผ็ดก็บ่แซ่บเด้อล่ะ
อืม เผ็ดเกินเนี่ย
ของแท้ มันบ่ได้ซีดเด้ถ้าบ่เผ็ด
ว่ากันว่าสิเอาน้ำเนี่ยเว้ย
น้ำ
น้ำกินแล้วบ่ไหวละ เผ็ด เอาน้ำรองซะก่อน เผ็ดแห้งเด้ เพิ่นบ่กินน้ำดอก เพราะว่า สบายบ่เพิ่น
อืม เสียงดีครับ
ผู้เดียว เหลือหลาย หนัก
หมู เดี๋ยวจับมากินน้ำจิ้มเลยเนี่ย
แตง เอาให้เบิด ขนาดแต่น้อยยังส่ำนี้เพิ่น แห้ง
มันสไลเดอร์โลด
หูอื้อเลย
เผ็ดแฮง ต้องเผ็ดต้องแซ่บ ต้องเผ็ดเผ็ด
ซดเอาเพิ่น อุ้ย
มันหยังแล้วซดบักพริกอยู่เนี่ย
ไป ไป ซดตัวเนาะ ตัวนี้
มันคืออะไรเพิ่น
ตัวเดียวยังไง
ปีนขึ้นมา ปีนกรงขึ้นมา เผ็ด บ่ไหวแล้ว แสบท้อง
บ่ไหวแล้ว
ไปแล้วนะจ้า สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้า ไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้นำแน่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ